สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินนมครกกับโจ๊กนะครับ อร่อย นี่ครับนมครก ขายอยู่หน้าเซเว่นนะครับ นมครกก็มี อันนี้น้ำไรพี่จ้อย
แปลงเลยฮะ
นี่แปลงใช่ไหม
เอ๊ะกินนี้หรือว่าใส่ถุง
กินนี้
ของก็กินที่นี่
ถ้ากินกับข้าวก็นมครกของมันยอด
<laughs> มันยอดใช่ไหมเรายอดเก่งอยู่เลย นี่นะครับเราก็ยอดกะทินะครับ กะทิใช่ไหม ไม่รู้อะ ดูคนยอดอะ โอ้ย ปิ้งเลยเนี่ย เฮ้ย อร่อยครับร้านนี้อยู่ขายอยู่หน้าเซเว่นนะครับ นี่ขายเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ ออกหน้าเซเว่นก็จะมีหมูปิ้งนะครับ แกงพุงก็มีนะครับ เนี่ยตามยุคโควิดครับมันต้องมีแบบนี้นะครับ ห้าบาทสิบบาท นี่มากินกันได้นะครับขายทุกวันทุกเช้า ไอ้โจ๊กนะครับ โจ๊ก ขายหน้าเซเว่นนะครับ อร่อยครับร้านนี้อร่อย อร่อยสะอาดแม่ค้าสวย อี <laughs> เออ นี่ครับ นี่โจ๊กพิเศษนะครับ
พิเศษราคาแต่ใส่ของเท่าเดิม
อืม อ่า อ่า เหมาะด้วยลงช่องด้วย <laughs> มุกนะครับมุก <laughs> อ่าดูนะครับ โอ้ยน่ากินจ้าเด้อ อืม อร่อยนะ บอกเลย อร่อยมากมาย เนี่ยครับขายอยู่หน้าเซเว่นเลยสะทอน ตรงสะพานเลย เนี่ยได้นะครับโหน่ากินเนี่ยเรามาปรุงกันหน่อย หมูปิ้งนะครับ เดี๋ยวจะมากินกัน เนี่ยครับเยี่ยมากินกันนะครับนี่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย ว้าวอ๋อ อือหืออร่อย
อันไหนมั่งอันไหนมั่งตอนมั่งก็ทำเป็นค่ะเนี่ย
อืม โอ้ยดู อืม มา กินหมูนะครับ
เออว่าง่าย
อืม อืม อร่อยครับอร่อย เนี่ยครับนมครก โจ๊กหมู ขายอยู่หน้ายูเนียนนะครับ สะพานไร่สะทอนมาซื้อกันได้ โอ้ยน่ารักจัด นี่พอขานะครับพอขา อืมครับเดี๋ยวมากินนมครกกัน ดู
แป๊บเดียวเลยถ้าหลาน
อร่อยครับ
บ้าน
แม่ขาครับ
อย่าบ่นนะ
อันดาก่อนไหมครับ
อันนี้เอาไปไว้บ้าน
นี่ครับดังเดิมเลยดู ดังเดิมไหมนะครับ
แม่มา
อืม รอ โอเคครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ มาอุดหนุนกันได้นะครับหน้าเซเว่นไร่สะทอน